ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับสันติปากพนังนะครับช่อง YouTube สันติปากพนังก็ให้ดูบรรยากาศอำเภอปากพนังฝั่งตะวันออกนะครับตรงนี้ก็เป็นตรงศาลาประชาสรรค์นะครับหรือศาลาแดง นี่ครับเดี๋ยวก็จะเลี้ยวซ้ายครับ นี่ครับจุดนี้ก็เป็นท่าเทียบ เรือยนต์นะครับเรือข้ามฟาก หน้าโรงพักปากพนัง จุดนี้ก็เป็นหน้า วัดนันทารามนะครับ นี่ครับบรรยากาศอำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แถวนี้ก็ธนาคารเยอะครับธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยโอเคครับแค่นี้ก่อนครับฝากติดตามสันติปากพนังด้วยนะครับ